นะครับทุกคนวันนี้ก็พามาที่กาดหลวงเชียงใหม่นะครับก่อนสิ้นปีละวันที่30 ธันวาดูคนเยอะนะครับนี่เนาะคือนักท่องเที่ยวเนี่ยมานี่ร้านดำรงนะครับร้านชื่อดังนักท่องเที่ยวก็มาซื้อของฝากกันละนะครับนี่เนาะก็เริ่มทยอยมากันนะครับ นี่คิดว่า เชื่อถ้าหลังสิ้นปีไปไอปีใหม่แล้วเนี่ยน่าจะเยอะกว่านี้นะเพราะว่าคนจะเริ่มทยอยกลับเนาะแล้วก็มาซื้อของเนี่ยดูว่าแน่นทุกซอยเลยนะครับนี่เนาะกาดหลวงก็จะมีขายพวกไส้อั่วแคบหมูอะไรพวกนี้ครับที่เป็นของฝากของเชียงใหม่เนี่ยคนเยอะๆเลยดูนะครับนี่เนาะเรามาเดินเที่ยวก็เลยแวะมาเก็บบรรยากาศฝากแฟนๆกันดูสิในซอยเนี่ยคนยังแน่นเลยนะครับมันแน่นทุกร้านนะครับวันนี้เนาะแล้วก็เชียงใหม่แน่นทุกจุดนะครับจากคลิปที่แล้วเราถ่ายให้แฟนๆชมนะทั้งท่าแพเนาะแล้วก็ถนนคนเดินอะไรเนี่ยคนเยอะมากนะครับวันนี้บรรยากาศคึกคักเลยนะครับผมเดี๋ยวเก็บบรรยากาศเนาะเนี่ยมีของฝากพวกเนี่ยของดองของอะไรไส้อั่วแคบหมู แหนมนะครับ นี่เนาะในซอย เนี่ยบรรยากาศตรงนี้นะครับนะเดี๋ยวเดินไปดู คนเยอะมากนะครับ บรรยากาศเชียงใหม่ช่วงใกล้สิ้นปีเนี่ยก็คึกคักทีเดียวนะครับนี่ซอยนี้ก็เยอะดูทุกคน เนี่ยนักท่องเที่ยว มีทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศเลยนะครับผมนี่เนาะฝรั่งก็มีนะครับคนไทยคนจีนญี่ปุ่นนะครับเกาหลี นะนี่ เยอะมากเลย นะครับโอ้ค้าขายกันสนุกสนานคึกคักทีเดียว นะครับ เป็นบรรยากาศ กาดหลวงนะครับในช่วง ใกล้จะสิ้นปีละอีกวันเดียวนะ วันนี้30พรุ่งนี้31นะก็จะ บอกบ๊ายบายปี2567ไปแล้วครับนี่เนาะนี่เต็มทุกโซนเลยทุกคนนะครับ มาหาซื้อของกินของฝากกันนะครับ ดูอ่ะ อันนี้เราเดินเก็บบรรยากาศคร่าวๆให้แฟนๆชมเลยดูสิ คนแน่นๆเลยนะครับผมดูสิโอ้ยเนี่ยเข้ามาเรื่อยๆนะครับนะโซนนี้ก็เยอะ นี่เนาะ เป็นการ กลับมาคึกคักนะครับผมนี่นะในช่วงเทศกาลดูสิโอ้ อันนี้เราก็เดินวนๆให้ดูนะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปถ่ายบนชั้น2นะครับให้เห็นภาพกว้างนี่คนเยอะมากนะครับผม เราก็ดีใจนะครับที่พ่อค้าแม่ค้าก็จะได้ค้าขายกันนะดูสิ ซื้อกันนะครับผม นี่ตรงนี้ก็เป็นแคบหมูกำลังบรรจุเลยนะครับแคบหมู นี่ซื้อไปฝากกันได้ แคบหมูก็มีหลายร้านนะครับนี่ก็เป็น หมูทอดนะครับ ไส้อั่วเนี่ยหมูทอดไส้อั่วแล้วก็เป็นแกงฮังเลนี่เนาะมีกับข้าวเมืองๆนะครับน้ำพริกหนุ่มด้วยนะแล้วก็ตรงนู้นนะครับผม นี่ร้านดำรงนะครับผมเดี๋ยวขึ้นไปดูชั้น2ที่2นะว่าบรรยากาศเป็นไงดูสิ คนแน่นๆเลย นะครับผมโอเคเดี๋ยวขึ้นไปชั้น2กันครับ โอ้นี่ขึ้นมาบนชั้น2แล้วนะครับทุกคนนี่อยู่บนชั้น2เห็นภาพกว้างนี่ยิ่งคนเยอะเลยนะครับผมดูสิ เนี่ยฮะเต็มไปหมดเลยนะครับ เนาะก็มาซื้อมา จับจ่ายมาช็อปกันนะครับผมเนี่ยเศรษฐกิจได้ขับเคลื่อนใน ตัวเมืองเชียงใหม่ดูพี่ซองดูสินะทุกทีแบบซอยเนี่ยจะไม่ค่อยเต็มอย่างเงี้ยตอนนี้คือเต็มเลยนะดูสิโอ้ บรรยากาศนะก็ เนี่ยครับ คึกคักมากนะเราก็ชอบนะครับแล้วข้างบนเนี่ยก็จะมีแบบมุมนั่งเล่นเขาจะทำใหม่นะครับเป็นมุมนั่งเล่นและใครจะกินไส้อั่วดำรงตรงเนี้ยก็มีขายนะนั่งกินได้นะครับซื้อแล้วก็นั่งกินตรงนี้เลยแล้วก็มีร้านขายชานะครับ ร้านชานี่ก็มาจากดอยวาวีเลยนะครับผมนะก็เป็นโซนนั่งชิลเงี้ยอยู่ข้างบนเนี้ยเดี๋ยวเราก็จะกินชาสักหน่อยนะครับผมชาไทยก็แค่29 บาทเองราคาถูกมากนะครับนี่เนาะแล้วตรงเนี้ยเขาก็จะมีโซน เล็กๆให้ถ่ายรูปกัน Jingle Bell พี่สองดูสินะ เป็นโซนนะครับผมนี่พี่สองไปยืนดู นะครับกาดหลวงก็มีโซนเก๋ๆให้เราถ่ายรูปได้ด้วยนะครับแล้วก็มีแบบ street art ตรงนี้เนาะ เนี่ยบอกเล่าถึงความเป็นกาดหลวงตลาดวโรรสเนี่ย นะแล้วก็มีโซนตรงเนี้ย นั่งได้นะครับก็มานั่งชิลกันได้ นี่ก็เก็บบรรยากาศในช่วงสิ้นปีนะของปี 2567นะครับให้แฟนๆชมดูสิ มองมุมนี้ก็เยอะเนี่ยคนเหมือนทยอยเข้าออกกันตลอดเวลานะครับผมทั้งที่น่ะปกติอะ ที่ผ่านมาก็มันต้องประมาณวันที่1ที่2นู่นแหละที่คนจะเยอะแต่ปีนี้คิดว่า1 2ก็น่าจะเต็มอยู่น่าจะเยอะอยู่นะครับอันนี้แค่วันที่30คนก็มากันละนะบางทีเขาอาจจะซื้อไปกิน ตอนเที่ยวก็ได้ไปดอยไปอะไรเงี้ยแล้วก็วันจะกลับก็ค่อยมาซื้ออีกทีนะครับนี่นะก็เนี่ยเป็นร้านของฝากทั้งนั้นเลยทั้งหมดนะครับผมนี่เนาะเราเดินไปดูเนี่ย คือแน่นทุกซอยอ่ะตอนนี้นะคือไม่ว่าร้านไหนก็ขายดีแล้วสินค้ามันจะคล้ายๆกันทุกร้านนะครับซื้อร้านไหนก็ได้เนาะแล้วก็อย่างไส้อั่วดำรงร้านข้างๆ4,000ก็อร่อยเหมือนกันนะครับก็ซื้อได้ทั้งสองร้านนะเราเป็นคนเมืองเราการันตีนะครับผมนะเนี่ยครับก็อันนี้เป็นบันไดเลื่อนคลาสสิก เปิ้นฮ้องว่าเป็นบันไดเลื่อนที่บัดเลื่อนแล้วนะครับก็บันไดเลื่อนของกาดหลวงเนี่ยก็มีมาเกือบ50 ปีละนะครับก็เป็นบันไดเลื่อนที่แรกๆของจังหวัดเชียงใหม่ที่แรกนี่รู้สึกจะเป็นห้างตันตพันธ์นะและนี่ก็เป็นที่ที่2แต่หยุดเลื่อนมาเมินแล้วเหมือนกันนะครับนี่เขาก็ตกแต่งเป็นธีม ปีใหม่นะธีมปีใหม่นะครับเนี่ยก็โชว์กำเมืองไปนิดนึง <laughs> เผื่อแฟนๆจะชอบนะครับผมโอเค นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะเดี๋ยวก็ลองไปดูจุดอื่นต่อนะครับด้านหน้าด้านข้างตลาดเนี่ยว่าจะเป็นยังไงนะครับผมโอเค ตอนนี้ก็มาอีกจุดนะครับผมนี่นะบริเวณทางเข้าตลาดนะครับเนี่ยคนก็มาเรื่อยๆเลยนะครับผมนี่นะครับไหลโละๆนะครับเข้ามาเนาะ ก็ เข้าไป ภายในตลาดนะครับอันนี้ก็คือทางเข้าตลาดอีกทางหนึ่งทางเข้าตลาดก็มีหลายทางพี่ซอมนะดูสิโอ้อันนี้ก็คือ บริเวณด้านหน้าตลาดเนาะทางเข้าด้านหน้าตลาดนะครับก็ดูคน เนี่ยวันนี้คนมาเยอะจริงๆนะครับ เป็นอะไรที่เราเซอร์ไพรส์เพราะว่าตอนแรกเรามาเก็บบรรยากาศเนี่ยเราคิดว่าคนจะไม่เยอะเพราะโดยปกตินะทุกปีคือจะเยอะเนี่ยช่วงหลังปีใหม่ไปแล้วหลังวันที่1ที่2ก่อนคนกลับบ้านกลับภูมิลำเนาก็จะมาซื้อของกันแต่วันนี้แต่ว่าเยอะตั้งแต่วันนี้เลย ก็เลยแปลกใจนิดนึงนะครับก็เก็บบรรยากาศมาฝากแฟนๆกันนะเผื่อใครอยู่ที่อื่นไกลๆเนี่ยอยากเห็นว่ากาดหลวงเชียงใหม่เป็นยังไงในช่วงนี้นะครับก็นี่เป็นบรรยากาศเนาะ เนี่ยคนเยอะมากนะครับ แล้วเมื่อกี้ก็เลี้ยวเข้าตลาดก็คือเข้าไปในทางนี้ นะครับ นี่นะก็คนเข้าคนออกเยอะเลยนะครับตามภาพเลยนะบรรยายไปนะครับ นี่ ก็เยอะอยู่เนี่ยเยอะทุกจุดเลยวันนี้นะครับ กาดหลวงก็ขายของหลากหลายครับมีอายุ เป็น100 ปีแล้วนะครับผมเป็นตลาดเก่าแก่ของ เมืองเชียงใหม่ นะครับ ก่อตั้งมานานมากแล้วนี่ก็มีของขายหลากหลายนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นของฝากของใช้เนี่ย ดู คนเยอะมากนะครับแล้วก็เนี่ยบันไดเลื่อนที่เราบอกเมื่อกี้นะครับก็บันไดเลื่อนที่ไม่เลื่อนนะครับแล้วก็ตกแต่งธีมคริสต์มาสนะครับสวยงามน่ารักเนี่ยดูสิ นะอ๋อ อย่างนี้นะครับ เนาะแล้วก็นะครับ จุดที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะก็คนเยอะเนี่ยจุดเยอะทุกซอยเลย นี่นะครับ นี่ข้าวหลามก็มีนะครับคุณยายมาขายข้าวหลามน่ารักมากเลยนะครับผมโอเค นี่ แล้วก็ตรงนี้นะเป็นบรรยากาศเดี๋ยววันนี้ยังไม่กินครับพี่สองนะครับผมนะโอเค นี่เป็นบรรยากาศแล้วก็ตรงนั้นเป็นร้านขนมหวาน ร้านขนมไทยนะครับอร่อยนี่ถ้าใครมากาดหลวงเนี่ยห้ามพลาดเลยขนมไทยใต้บันไดนะครับผมนี่ เนาะร้านนี้แนะนำนะครับตรงเล็ก เล็กคอมเมนต์ <laughs> โอเคก็ไปต่อนะครับ นี่นะคนเยอะมาก นี่เดี๋ยวไปดู ด้านหน้าตลาดกันต่อนะครับผมนี่เนาะอันนี้ก็เดิน ทั่วๆไปให้แฟนๆชมนี่กะละแมนะครับของฝากขึ้นชื่อของเชียงใหม่เหมือนกันนี่ กะละแมกะละแมนะครับ ซื้อกันได้เนาะขายดีทุกร้านเลยวันนี้นะครับ นะเห็นไหมคะ ยิ้มมีความสุขแล้วก็ดีใจนะครับ แน่หลังจากที่ ช่วง 2-3 เดือนก่อนประสบ อุทกภัยนะครับตอนนี้ก็ได้กลับมาค้าขายกันน่าชื่นตาบานแล้วครับโอเค นี่เนาะโอเคนะครับ ดูดิ เดินไปทางไหนก็ คึกคักนะครับ นี่เนาะอันนี้ก็ ตรงออกไปก็เป็นด้านหน้าตลาด นะครับแล้วก็ดูสิคนแน่นทุกซอยเลยนะครับ ดูสตรอเบอรี่ก็ออกแล้วพี่สองดูสินะครับแล้วก็นี่เคปกูสเบอรี่นะครับนี่เนาะโอเค นี่คนเยอะมากนะครับ เดี๋ยวไปดู
ฉันไม่สามารถทำงานได้
ตอกเหล่าโจหรือเปล่าข้างๆนั้นก็คือตอกเหล่าโจก็คือเป็นตอกสไตล์จีนๆนะเนาะเหมือนไชน่าทาวน์นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะ ก็ น่าจะโอเคแล้วครับเป็นบรรยากาศของกาดหลวงในช่วงก่อนสิ้นปีนะครับที่เราเอามาฝากแฟนๆกันเนาะก็น่าจะจบตอนนี้แหละครับเป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะไปไหนก็ฝากติดตามต่อนะครับคลิปนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย